ปลาลอยน้ำ ตั้งหลายอยู่ตรงไอ้อัน ปลาดัง ปลาลอยน้ำ
ตั้งหลายวะ ปลาตุย
ลอยเต็มทั้งในสองตัว สาม ผักบุ้งเป็นตาไปผัด ยอดลอย
ปลาตุย
เนาะ เพิ่น ไอ้ก็มีเนี่ย ตัวเด็กๆ
มีเสียง
ฝนตกมาแป๊บเดียวเลยหญ้าขึ้น อยู่ตรงนี้นะหลาย เยอะแยะมากมาย เออ ผักขาคืองามแท้ มีไหม เต็มเลย อยู่ตรงนี้แหละ
เยอะแยะ
นี่เยอะมาก ฟูเต็มเลยอ่ะ เสียดายอ่ะ ตั้งเวลาอะ
มดแดง
นี่อยู่ตะลิ่งก็มี ลอย
หอยมันมาจากไหนวะเพิ่งปล่อยเอง มีแต่อันใหญ่ๆไหม
อืม
นี่ดูดิ
ก็ปล่อยมันไว้เอาไปยัง
ให้ดูเนี่ยนี่แหละที่เขาเลี้ยงขายเนี่ย
อืม
ตัวโตๆนี่แหละพันอะไรก็ไม่รู้นี่ บอก
อืมมันได้กินอิ่มมันก็ตัวใหญ่แหละ
เยอะแยะเลยมาจากไหนวะ เต็มเลย
มันออกลูกเนาะเป็นสั่นตะ
ว้าว
เอาอันไม้อันนั้นมาไว้ให้มันอยู่
เนี่ย
เอาไม้อัน เอานั่นเอานี่มาให้มันอยู่มันจึงได้ได้แบบ
นี่ไหม
ซ่อนตัว
มันจะ อันใหญ่ๆไหม นี่แหละที่เขาเอาไปขายน่ะ
<coughs> อืม
เบลอเลยเนี่ย เออ
ออกลูก
เพิ่งเอามาปล่อยหนึ่งดิ
เอานี่ก็บอกออก ปลาไหม ลายตัวอยู่
ปลาตี
แดดมันร้อนมันบ่มีน้ำ เมื่อวานนี่ร้อนคักร้อนเนี่ย จะเอาไปทำหยัง
อืม
เอาไปทำหยัง มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว ต้องต้องไปถามยายเบิ่ง ไปสูตรกินนี่
แต่มันยังไม่มีกินดิ
สูตรกิน ฮะ
ยังไม่มีกิน
จ้างเหมือนมีอยู่ตัวหนึ่งสองตัว นี่จะเป็ดนั่นแหละมันสิกิน <laughs> ฟักฟักให้เป็ดกินเอ้ยแซ่บเขาว่า <laughs> ลามากว่ะ เอ๊ะอันนี้อันนี้
ไม่หายบ่วะ
นี่ปะ
บ่
นั่นจะอยู่แบบเนี้ยแบบแอบแอบเนี่ย
ต้องหาการมะพร้าวมาลงให้มัน
แมนมันจะอยู่แบบ แบบมันไม่อยู่
แต่ว่ามันขึ้นยังไงแปลกๆตรงนี้แหละ
อืม ดีแล้วจ้ะ ยื่นยื่นอันที่ออกมาตอนนั้นงวดนั้นมันว่าใหญ่เนาะ อยู่ในหม้อน่ะไหมมันว่าใหญ่
อืม เนี่ย ประมาณนี้
นี่ไหมเออนี่นี่ลูกปลาเล็กๆ
ให้ปลากินกัน
เน่า นั่นนั่นฟุ้งลอง ฟุ้งลองนั่นน่ะ
นี่นั่งแล้ว เอามาแดงคาบเอา หอยเยอะแยะ หมดละ
หมดแล้ว นี่ดิ <coughs> ฟักฟักให้เป็ดกินเป็ดมัก นะนี่นี่ นี่จะเป็นอย่างดอกอื้อนี่ นั่นเด้ตัวนึงตัวใหญ่ บ่เอาบ่ ลอยไปครึ่งหนึ่ง ดมกินอีก สึกกินมา ชอบพิสูจน์กลิ่น เอาปลาใส่ไว้แล้วมันก็ ออกไข่ คันเราบ่เอาน้ำใส่มันก็บ่ไข่
กินให้หมดแดง
โอเคเรียบร้อยช็อกโกแลตชิพ เอาเนี่ย ปาด มีหมดเลย